เดพาร่ามาเยี่ยมพ่อของตัวเองที่โรงพยาบาลและเล่าเรื่องต่างๆให้กับพ่อฟัง เดพาร่าได้เล่าเกี่ยวกับอาการของแม่ที่แปลกไปจากเดิม ขณะที่เธอเล่าอยู่นั้นเอง โทรทัศน์ก็รายงานข่าวเกี่ยวกับคนหายภายในอาร์คอยู่ตลอดเวลา เดพาร่าเล่าว่าตั้งแต่ที่พ่อบาดเจ็บจากบนพื้นผิว แม่ก็มีอาการแปลกไปอย่างเช่นการพึมพำคนเดียว รวมถึงที่แม่นั้นไม่ยอมกลับบ้านด้วยเธอเอาแต่ขลุกตัวอยู่แต่ในที่ทำงาน ระหว่างนั้นเดพาร่าก็ได้เล่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเธอให้กับพ่อที่นอนอยู่ฟัง แต่ทุกคำที่เธอเล่าไปนั้นไม่มีการตอบกลับใดๆจากพ่อเธอมาเลย เนื่องจากว่าหลังจากที่พ่อของเดพาร่านั้นบาดเจ็บจากเหตุการณ์บนพื้นผิว พ่อของเธอนั้นก็สลบสลายไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย หลังจากที่เดพาร่าเล่าจบและบอกลาพ่อของเธอ ในวันต่อมาเดพาร่าตัดสินใจที่จะแวะไปหาแม่ของเธอที่ทำงาน เพื่อจะนำข้าวไปให้แม่ของเธอ เพราะเดพาร่านั้นเป็นห่วงแม่มาก เพราะแม่นั้นอยู่แต่ที่ทำงานไม่ยอมกินข้าวเลย แต่เมื่อเดพาร่าเดินทางไปถึงออฟฟิศของแม่ของเธอ ก็ไม่เจอกับแม่ของตัวเอง แต่กลับได้ยินเสียงดังมาจากชั้นวางหนังสือ เมื่อเดพาร่าเดินเข้าไปสำรวจชั้นหนังสือชั้นนั้นก็พบว่าข้างหลังชั้นหนังสือนั้นมีทางลับซ่อนอยู่ เดพาร่าจึงตัดสินใจที่จะเดินไปตามทางลับนั้น เมื่อเธอเดินมาจนสุดทางก็พบเจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังสวดภาวนากันอย่างบ้าคลั่ง และหนึ่งในผู้สวดภาวนาเหล่านั้นก็คือแม่ของเธอนั่นเอง เดพาร่ากลับมาเยี่ยมพ่อของเธออีกครั้งที่โรงพยาบาล เธอเล่าเรื่องต่างๆอีกเช่นเคย ก่อนจะเงียบไปสักพักหนึ่ง และก็พูดขึ้นมาอีกครั้งว่า แม่ของเธอนั้นก็คือคนที่ก่อตั้งลัทธิคบเพลิงแห่งการไถ่บาปขึ้นมา แต่ถึงกระนั้นเดพาร่าก็ไม่กล้าที่จะบอกกับใคร เพราะกลัวว่าแม่ของเธอนั้นจะถูกจับไปด้วย ก่อนที่เธอจะเอ่ยลากับพ่อของตัวเอง เดพาร่าให้สัญญาไว้ว่าเธอจะกลับมาเยี่ยมพ่ออีกครั้งพร้อมกับแม่ เมื่ออ่านไดอารี่จบ แคร์และคิริก็เงียบไปสักพัก แคร์มุ่งมั่นว่าเธอจะตามหาไวรัสและคนร้ายในครั้งนี้เพื่อทำลายมันซะ เพราะไม่อยากให้ต้องมีคนที่สูญเสียคนสำคัญจากเชื้อไวรัสนี้อีก โดยที่คิริเองก็จะสนับสนุนเธอเช่นกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะออกตามหาจิลและมิรันดาที่ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว เมื่อคิริและแคร์มารวมตัวกับจิลและมิรันดาที่ห้องทดลองลับ แคร์ก็ตกใจกับสภาพห้องทดลองที่มีแต่ศพกระจัดกระจาย แคร์เปิดวิดีโอดูเกี่ยวกับการทดลองของนีโอไวรัส ในวิดีโอเผยให้เห็นการทดลองการฉีดนีโอไวรัสเข้าไปภายในร่างกายของมนุษย์ในปริมาณที่แตกต่างกัน ร่างกายของคนที่โดนทดลองบิดเบี้ยวผิดรูปไปจากเดิม ยิ่งใช้นีโอไวรัสในปริมาณที่เยอะสภาพก็ยิ่งจะห่างไกลจากคำว่ามนุษย์ คนที่วางแผนทั้งหมดนั้นต้องการที่จะกระจายนีโอไวรัสไปให้ทั่วอาร์ค โดยมีชื่อแผนการว่า Reborn Evil หลังจากที่ดูวิดีโอจบ ก็มีนาฬิกานับถอยหลังเริ่มแผนการโผล่ขึ้นมา แคร์ถามกับจิลถึงวิธีที่จะหยุดแผนการ Reborn Evil แต่จิลเองหลังจากอ่านเอกสารแผนการหมดแล้ว ก็ไม่มีบอกถึงวิธีการที่จะหยุดการกระจายของไวรัสด้วย แต่กลับมีทางลับโผล่ขึ้นมาแทน ตัดกลับมาที่ฝั่งผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการนั้นนั่งอ่านไดอารี่ของเจ้าลัทธิโคเบิลแห่งการไถ่บาปที่ได้มาจากเอดา ในไดอารี่นั้นมีเล่าไว้ว่าเอลซิเลียไนนั้นเสียใจกับการที่สามีของตนเองขึ้นไปปฏิบัติภารกิจบนพื้นผิวและได้รับบาดเจ็บกลับมา และถึงแม้ว่าแผลจะหายดีแล้ว แต่สามีของเธอก็กลับไม่ฟื้นขึ้นมา ขณะที่เธอทำงานอยู่ก็มีชายคนหนึ่งชักนำเธอให้เข้าลัทธิ หลังจากนั้นมาเอลซิเลียไนก็มีอาการผิดแปลกไปจากเดิม ท่องแต่บทสวดของลัทธิ เธอมองว่าความตายนั้นคือการไถ่บาป เมื่อผู้บัญชาการอ่านไดอารี่มาถึงจุดหนึ่งก็ไม่อาจสามารถอ่านต่อได้อีก เนื่องจากข้อความในไดอารี่โดนขีดฆ่าทิ้ง ดีรายงานว่าอีก2 ชั่วโมง ทีมผ่านมลทินจะเข้ามาจัดการและเผาคฤหาสน์หลังนี้ทิ้ง ผู้บัญชาการไม่อยากให้ทีมผ่านมลทินเข้ามาเผาคฤหาสน์แห่งนี้ทิ้ง เพราะกลัวว่าจะทำให้บ้านเรือนโดยรอบคฤหาสน์หรืออาจจะถึงเมืองชั้นนอกทั้งหมดโดนเผาทำลายไปด้วย จึงวางแผนกับดีและเอดาว่าจะออกตามหาโพลี่ที่โดนจับตัวไปขังไว้ก่อน และจากนั้นจะหยุดนีโอไวรัส ผู้บัญชาการเชื่อว่ายังมีโอกาสหยุดการแพร่กระจายของไวรัสได้อยู่ เพราะผู้บัญชาการสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ที่เดินทางมาถึงคฤหาสน์แห่งนี้ ยังไม่เจอคนที่กลายพันธุ์จากเชื้อไวรัสเลยสักคนเดียว จึงเป็นไปได้ว่าเชื้อยังไม่แพร่ออกไปนอกคฤหาสน์ ผู้บัญชาการดีและเอดาจึงช่วยกันหาทางลับที่จะนำไปสู่ที่ที่ขังตัวของโพลี่ไว้ก่อนเป็นสิ่งแรก ระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังหาทางลับที่จะนำไปสู่ที่ที่ขังโพลี่ไว้ เอดาก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่แท่นบูชาที่มีแกนแรปเจอร์วางอยู่ เนื่องจากว่าเทียนที่ดับไปเพราะแรงลม แต่ควันเทียนนั้นกลับลอยเข้าไปตามซอกแตกหลังกำแพงของแท่นบูชา เอดาจึงจัดการหมุนแกนแรปเจอร์ไปหนึ่งที ทำให้กำแพงที่อยู่หลังแท่นบูชานั้นเปิดออก เผยให้เห็นทางลับลงไปสู่ข้างล่าง ขณะที่ทั้ง3คนกำลังเดินลงไปข้างล่าง ระหว่างทางก็มีเศษเสื้อผ้ากองอยู่ตามทางเดินเต็มไปหมด และหนึ่งในนั้นก็มีชุดทหารอยู่ ชื่อที่อยู่ที่เสื้อนั้นก็คือหนึ่งในรายชื่อของคนที่หายตัวไป หลังจากเดินต่อไปสักพัก ก็มีเสียงปืนดังมาจากข้างล่าง ทั้งสามเลยรีบมุ่งหน้าลงไปทันที เมื่อมาถึงข้างล่างก็พบกับมิแรนดา คิริ แคร์ และจิล กำลังสู้กับสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์อยู่ ดีไม่รอช้าเขวี้ยงขวานใส่สัตว์ประหลาดและรีบไปช่วยทั้ง4คนทันที หลังจัดการสัตว์ประหลาดหมด โพลี่ก็รู้สึกตัว เธอนั้นบอกว่าเดพาร่าขึ้นไปสู่พื้นผิวแล้ว เธออยากจะตามไปช่วยเดพาร่า แต่เหมือนสภาพร่างกายของโพลี่จะอ่อนล้ามาจากการโดนนำมาขังไว้ข้างล่างนี้ แคลร์ จิล และเอดาแนะนำตัวเองอีกครั้ง และผู้บัญชาการก็ช่วยอธิบายเกี่ยวกับคลื่นดีเพิ่มเติมให้กับทุกคนฟัง แคร์ที่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดจึงเสนอว่าอยากจะอยู่ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้จบก่อน แล้วค่อยกลับไปที่โลกของตัวเอง ขณะที่กำลังลุยกันต่อนั้น โพลี่ก็เห็นว่ามีอีกคนที่ไม่คุ้นเคย นั่นก็คือดี ซึ่งเปลี่ยนไปใส่ชุดตำรวจตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เธอปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากทีมควบคุมภัยพิบัติชีวภาพ และจะร่วมงานกับ SCPU จนกว่าจะจบภารกิจ เหตุการณ์ทั้งหมดที่ลัทธิวางแผนไว้นั้นก็คือ จะทำการแพร่ไวรัสไปสู่อาร์คเพื่อให้เกิดความวุ่นวาย และระหว่างนั้นก็จะปล่อยแรปเจอร์เข้ามาในอาร์ค เมื่อสรุปภารกิจทั้งหมดที่ต้องทำกันได้แล้วนั่นก็คือ 1. หยุดยั้งไวรัส และ 2. หยุดการลุกลามของแรปเจอร์ที่จะเข้ามาในอาร์ค เอดาจึงเสนอตัวที่จะขอแยกไปเพื่อจัดการกับไวรัส โดยที่จะขอตัวดีไปด้วยเช่นกัน แต่โพลี่ก็ขัดขึ้นมาว่าตอนที่เธอถูกขังอยู่ เดพาร่าก็ถูกขังอยู่ด้วย แต่ว่าเดพาร่าโดนเจ้าลัทธิพาขึ้นไปบนพื้นผิวแล้ว ผู้บัญชาการที่รู้อย่างนั้นจึงจะรีบขึ้นไปที่พื้นผิวเพื่อช่วยเดพาร่า โดยที่ให้ดีส่งพิกัดลิฟต์ที่จะใช้ขึ้นไปสู่พื้นผิวตัวที่ใกล้ที่สุดให้ ระหว่างที่กำลังจะแยกกัน ก็มีเสียงปริศนาดังมาจากด้านบน และเดินลงมาหาพวกเขาเรื่อยๆ หลังจากทุกคนแยกย้ายกันไปหมด ก็เหลือโพลี่ มิเรนดา และจิล ทั้ง3คนเลือกที่จะอยู่ข้างล่างต่อ เพื่อเป็นตัวล่อให้กับสัตว์ประหลาดที่กำลังลงมา มิเรนดาที่หวาดกลัวจากภาพที่เห็นในห้องทดลองก่อนหน้านี้ ทำให้ตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า แต่ด้วยความตั้งใจและปณิธานของเธอที่ต้องการปกป้องประชาชนและอาร์ค เธอจึงเลือกที่จะอยู่เพื่อเป็นตัวล่อให้สัตว์ประหลาดด้วย โพลี่ที่ได้ยินดังนั้นจึงชื่นชมมิเรนดาและลูบหัวเธอไปหนึ่งที ทางฝั่งดีและเอดาที่กลับมาอยู่ในห้องทดลองเพื่อหยุดยั้งการแพร่กระจายของไวรัส ดีคอยกำจัดสัตว์ประหลาด เมื่อเคลียร์สัตว์ประหลาดหมด ดีก็เดินสำรวจศพนักวิจัยแต่ละคนที่นอนเสียชีวิตอยู่ เธอไล่อ่านชื่อของทุกคน รวมถึงเก็บป้าย dog tag ของสัตว์ประหลาดที่เธอจัดการไปด้วยเช่นกัน สัตว์ประหลาดนั้น ครึ่งบนเป็นนิกเกะ ส่วนครึ่งล่างเป็นแรปเจอร์ เอดาจึงถามว่าทำแบบนั้นไปทำไม ดีอธิบายว่าเธอต้องการนำชื่อของแต่ละคนในที่นี้ไปตามสืบอีกทีถึงแรงจูงใจ และเหตุผลที่เข้าร่วมลัทธิ เพื่อที่ในอนาคตจะได้ไม่มีกลุ่มแบบนี้ก่อตั้งขึ้นมาอีก และการกระทำของเธอนั้นถ้ามันจะช่วยทำให้ตาชั่งแห่งความยุติธรรมเอ็นเอียงไปทางที่ดีขึ้น แม้สักนิดก็ยังดี หลังจากที่เอดาหยุดการแพร่กระจายไวรัสได้แล้วเรียบร้อย เธอก็คุยกับดีว่า เธอเชื่อว่าในหมู่นักวิจัยเหล่านี้ ต้องมีคนที่ทำวัคซีนเก็บไว้กับตัวแน่นอน ขณะที่พูดอยู่ เธอก็ค้นตัวนักวิจัยและพบกับวัคซีนที่ตามหา ก่อนจะแยกตัวไป เอดาได้มอบ USB อันหนึ่งให้กับดีไว้ ทางฝั่งผู้บัญชาการมีคิริและแคร์ติดตามมาด้วย เพื่อไปตามหาเดพาร่า ระหว่างทางคิริเกิดไม่มั่นใจขึ้นมา เพราะที่ผ่านมาเธอทำแต่งานเอกสาร เธอจึงกลัวว่าจะทำภารกิจนี้พลาด แต่แคร์ก็ให้กำลังใจไปหนึ่งยก จึงทำให้คิริกลับมามั่นใจได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อมาถึงลิฟต์ก็พบกับร่างของเอลซิเลียนายนอนอยู่หน้าลิฟต์ ที่ท้องของเธอนั้นมีแผลเวอะหวะจากการโดนสัตว์ประหลาดทำร้าย คิริเห็นดังนั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าเธอไม่รอดแน่ เอลซิเลียนายพร่ำเพ้อถึงสามีของเธอ ในขณะที่สติของเธอก็เลือนลางลงเรื่อยๆ ร่างของเดพาร่านั้นสลบอยู่ในลิฟต์ และในภายในลิฟต์นั้นเองก็มีระเบิดอยู่จำนวนมาก ที่นับถอยหลังพร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ แต่คิริก็อาสาว่าจะปลดระเบิดเอง เนื่องจากเธอรู้วิธีที่จะปลดระเบิดทุกชนิดในอาร์ค แคร์ที่รู้ดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปเพื่อนำร่างของเดพาร่าออกมาจากลิฟต์ก่อน แต่ก็สังเกตเห็นว่าที่คอของเธอนั้นมีรอยเข็มฉีดยาแทงไปแล้ว นั่นหมายความว่าเธอโดนฉีดนีโอไวรัสเข้าไปแล้ว ขณะที่กำลังสับสนอยู่นั้นเอง เอดาที่โผล่มาก็ได้มอบวัคซีนที่เธอเจอมาให้กับแคร์เพื่อฉีดมันให้กับเดพาร่า เรื่องทั้งหมดยังไม่จบ ต้นตอของเหลวที่นำมาสกัดทำนีโอไวรัสนั้นมาจากแรปเจอร์ที่อยู่บนพื้นผิว ทุกคนจึงมุ่งหน้าสู่พื้นผิวเพื่อจัดการแรปเจอร์เจ้าปัญหากันต่อ ทางฝั่งของดีเมื่อจบภารกิจก็ได้มารอเจอกับเค รวมถึงนำร่างของเอลซิเลียไนและเดพาร่าที่รอดชีวิตมาได้ ส่งต่อให้กับเค ส่วนเธอนั้นจะไล่ตามเอดาไป ทางฝั่งผู้บัญชาการระหว่างที่เดินทางไปจัดการกับแรปเจอร์เจ้าปัญหานั้น จิลที่อ่านบันทึกที่อยู่กับเอลซิเลียไนตลอดเวลา ก่อนที่เธอจะสิ้นใจในหนังสือนั้นเขียนถึงเหตุการณ์ตอนที่เจ้าลัทธิไปพบเจอเอกสารการวิจัยทีไวรัส ซึ่งเอกสารเหล่านั้นอยู่ดีๆก็ปรากฏออกมาที่แท่นบูชา จึงสรุปได้ว่าสิ่งที่โดนคลื่นดีพามานอกจากจิล แคร์และเอดาแล้ว ก็ยังมีเอกสารการวิจัยไวรัสนี้อีก ทำให้จิลหมดข้อสงสัยว่าทำไมถึงมีเอกสารอัมเบรล่าอยู่ในโลกนี้ได้ เมื่อเดินทางกันมาจนถึงพิกัดที่กำหนด ก็พบเจอกับแท่นบูชา รอบแท่นบูชานั้นมีร่างของสมาชิกลัทธิคบเพลิงแห่งการไถ่บาปนอนเรียงรายเต็มไปหมด หลังกองร่างเหล่านั้นคือแรปเจอร์ตัวหนึ่งที่ไม่ขยับไปไหนราวกับโดนฝังรากลึกติดกับพื้นดิน ทีมเฉพาะกิจที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อจัดการแรปเจอร์เจ้าปัญหานี้โดยเฉพาะจึงไม่รอช้าเข้าปะทะกับแรปเจอร์ตัวนั้นทันที หลังจากจัดการแรปเจอร์เจ้าปัญหาจบ ทุกคนก็เตรียมไปจัดการกับเกตคีปเปอร์ต่อ แต่ว่าขณะนั้นเองก็มีแสงส่องสว่างล้อมรอบตัวของแคร์และจิล หมายความว่า เกตคีปเปอร์นั้นตื่นแล้วนั่นเอง ก่อนที่ทุกคนจะลากันไป มิรันดาก็ได้ขอบคุณทั้งสองคน แสงนั้นค่อยๆจางหายไป รวมถึงร่างของแคร์และจิลก็หายไปเช่นกัน ทางฝั่งดีเองที่ออกมาพบกับเอดา ดีเล่าว่าเคได้มาบอกความจริงกับเธอหมดแล้ว ว่าจิลและแคร์เพิ่งจะมาที่อาร์คได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงจากคลื่นดี แต่เอดานั้นเธอมาก่อนล่วงหน้าแล้วถึง2อาทิตย์ นั่นหมายความว่าเธอมาตั้งแต่แรกเลยนั่นเอง เอดาได้เล่าว่าเธอนั้นได้มาที่อาร์คก่อนจริง และได้ทัวร์อาร์คแบบหนำใจเลยทีเดียว ดีจึงถามกับเอดาว่าเอดานั้นน่ะได้ไปต่อรองอะไรกับ X มา เอดาไม่ได้ตอบอะไรกับคำถามที่ดีถามมา ระหว่างนั้นก็มีแสงล้อมรอบร่างของเอดาเช่นกัน เอดาแนะนำดีว่าการที่จะทำงานภายในเงามืดนั้น เราจำเป็นที่ต้องมีไพ่ตายที่จะสามารถนำออกมาใช้ได้ทุกเมื่อ ดีจึงขอบคุณเอดาสำหรับความช่วยเหลือของเธอ ถ้าไม่มีเอดาเหตุการณ์นี้คงไม่สามารถคลี่คลายได้ง่ายๆ เมื่อเอดาพูดจบ ร่างของเธอก็หายไปพร้อมกับละอองแสง ดีมอง USB ที่เอดามอบให้มาก่อนที่เธอจะเดินหายเข้าไปในเงามืด หลังจากเรื่องทุกอย่างจบผู้บัญชาการก็ได้มาพบกับแอนเดอร์เซน ผู้บัญชาการถามแอนเดอร์เซนเกี่ยวกับ Gatekeeper เนื่องจากว่ายังไม่มีใครไปสู้กับมันเลย ทำไมมันถึงได้ตื่นขึ้นมาเอง แอนเดอร์เซนได้แต่สันนิษฐานว่า Gatekeeper นั้นอาจจะฝันร้าย ซึ่งฝันร้ายนั้นอาจจะเกิดได้จากการที่ผู้บัญชาการนั้นไปหยุดแผนการนีโอไวรัสได้สำเร็จนั่นเอง หรือไม่อย่างนั้นก็ Gatekeeper อาจจะดื่มด่ำจากความฝันจนพอใจแล้ว ก็เลยตื่นขึ้นมาเอง แต่ผู้บัญชาการก็ยังมีคำถามต่ออีกว่า สัตว์ประหลาดที่เจอในคฤหาสน์นั้นน่ะ มันคืออะไรกันแน่ เพราะสัตว์ประหลาดนั้นครึ่งบนของสัตว์ประหลาดเป็นนิเกะแต่ครึ่งล่างเป็นแรปเจอร์ แต่ถึงจะถามไปแอนเดอร์เซนก็ไม่สามารถตอบรายละเอียดได้ทั้งหมด เพราะบอกได้แค่ว่าสัตว์ประหลาดที่ท่อนบนเป็นนิเกะและท่อนล่างเป็นแรปเจอร์นั้น สาเหตุที่เกิดได้ขึ้นได้นั้นไม่ได้เกิดจากเชื้อนีโอไวรัสอย่างแน่นอน หลังคุยกับแอนเดอร์เซนจบ ผู้บัญชาการแวะมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ทำให้ได้เจอกับเดพาร่า จึงแวะเข้าไปคุยและทักทาย เดพาร่าบอกว่าเธอนั้นกำลังพักฟื้นอยู่ เนื่องจากว่าเธอนั้นโดนฉีดนีโอไวรัสเข้าไปในร่างกาย และถึงแม้จะได้รับเซรุ่มต้านพิษแล้วนั่นเอง แต่ก็ต้องเฝ้าดูอาการต่อไป เดพาร่าได้ระบายความรู้สึกผิดของเธอ ที่คิดพยายามจะแก้ไขเรื่องทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว จึงทำให้มีคนเคราะห์ร้ายจำนวนมาก เธอจึงตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะชดใช้ความผิดนี้โดยที่จะเป็นตำรวจนั่นเอง ผู้บัญชาการจึงให้กำลังใจเธอไปหนึ่งยก ก่อนจะแยกตัวกลับ ระหว่างทางกลับนั้นเอง เหตุการณ์ทั้งหมดเพราะคนจากต่างโลกทำให้อาร์คนั้นยังสงบสุข ผู้บัญชาการจึงสัญญากับตัวเองว่าจะไม่เลือกทางที่ง่ายที่สุด แต่จะทำทุกอย่างที่ทำได้อย่างสุดความสามารถต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเกี่ยวกับอะไร สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม
今日もちゃんと犯人捕まえたら、いっぱいなでなでしてくださいね。